สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ะมื้อนี้ยายไพก็ได้นำมาข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง ยายไพบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าแต่ว่ายายไพอยากจะบอกเด้อมื้อนี้แนวทางตำราของแอรัชนกเราบ่มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะลงอีกที่กับวันศุกร์เนาะจ้ะมื้อนี้รอลุ้นตำไทยก่อนเนาะพี่น้องเพิ่นว่าแนวนี้เนาะจ้ะคันเพิ่นลงให้ถ้าเพิ่นเปลี่ยนใจลงให้เดึกๆเดี๋ยวก็จะเอาลงให้อีกรอบนึงเนาะจะเป็นโพสต์เป็นรูปภาพให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าเพิ่นบอกไว้แล้วว่าเพิ่นบ่ลงเนาะพี่น้องตำลาวมื้อนี้เนาะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทเนาะจ้ะตำลาววันนี้ว่าซั่นเพิ่นให้มามีห้า หก เจ็ด หก แปด หก และเก้า หกระวังสามจะมาสาม สี่ สาม สองและสาม ศูนย์อันนี้คือแนวทางตำลาวของอ่าอาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร่วมมิตรวสันจ้าตำลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางพี่ควายคนโก้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าเก้า สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สองเม็ดเดียวขอหล่อโหลดสี่วสันจากแนวทางของพี่ควายคนโก้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำราววันนี้ของแอดนั่นเนาะจ้าต้องมาบนวสันเพิ่นบอกว่าหนึ่งอ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองฟันเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองวิ่งเจ็ดบนเนาะจ้ะตัวรองสิเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าและเจ็ดแปดพี่น้องจ้าจากแนวทางตำลาวของแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหายไปโดนพี่น้องคะผู้ใดรอแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้าเลขตารางแอดอาร์ตเพิ่นสิมีแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าห้า หก เจ็ด แปด เก้าว่าสั่นสองตัวเพิ่นมีอ่าเก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก แปด เจ็ด แปด ห้า แปด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หกและห้า หกอันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยออินเตอร์เนาะจ้ายออินเตอร์บอกว่ารูดศูนย์ล่องสี่ว่าสั่นเพิ่นมีศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ หก สี่และแปด สี่อ่ะสามตัวเน้นๆเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะสี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่และศูนย์ แปดเนาะจ้าจากแนวทางตำลาวยออินเตอร์วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแนวทางตำลาวของทิศทาตะโกเนาะจ้าบนล่างเด่นศูนย์กับแปดว่าสั่นเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่าแปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกอันนี้คือแนวทางของทิศทาตะโกเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปีชาเนาะจ้าอาจารย์ปีชาบอกว่ารูดศูนย์ว่าสั่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเก้า ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์และห้าเอ่อเก้า สี่ ห้าเน้นๆคือสี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์และห้า ศูนย์เนาะจ้าตัวกันก็สิเป็นเก้า ห้า เก้า สี่และห้า สี่อันนี้คือแนวทางตำลาวของอาจารย์ปีชาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่า สี่แปดเก้า เนาะจ้ะ รูดแปดเนาะพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นน่าจะเป็น แปดสี่ เนาะจ้ะ ข้างบนน่าจะเป็น แปดเก้า เท่านั้น ผู้ใดมีจดีจวดใส่แปดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็รูดแต่หกเนาะพี่น้องเนาะ เข้าหกสามเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของ โอ้ย แนวทางตำไทยเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ อันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเจ๊บิวคนงามว่าซั่นจ้ะ เจ๊บิวคนงามบอกว่ารูดสี่ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดว่าซั่น เน้นๆก็คือเก้าสี่สอง เม็ดเดียวสี่สอง จากแนวทางของเจ๊บิวคนงามเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเอ่อแนวทางเทิงว่าซั่นจากแนวทางของอันสายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะ เด่นเจ็ดกับสามเนาะจ้ะ เม็ดเดียวเน้นๆคือเจ็ดหกล่องเจ็ดสามว่าซั่นจากแนวทาง แนวทางบนของสายวิทยากรตำรวจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างเนาะค่ะ อาจารย์เดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่นสี่กับห้าฟันหาสี่ล่องหาสามอ่าจากแนวทางของสายวิทยากรตำรวจงวดที่แล้วข้างล่างฟันหกสามเนาะค่ะพี่น้องเข้าเต็มๆของเพิ่นเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวของหนูผีพเนจรเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะ เจ็ดห้าสาม สองตัวคือ ห้าเจ็ดห้าสาม และ เจ็ดสาม จากแนวทางสายวิทยากรตำรวจเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางของเอ่อน่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์กุยเสาะกาวเนาะจ้ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะสองโตเพิ่นให้มาเนาะจ้ะงวดวันที่ยี่สิบแปดขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวของอาจารย์คมเนาะจ้ะสุดเน้นว่าสั้นอาจารย์คมเราว่า หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งแปดสาม หนึ่งศูนย์ห้า และ หนึ่งแปดห้า สองตัวก็คือ ศูนย์สาม แปดสาม ศูนย์ห้า และ แปดห้า ชุดเน้นของอาจารย์คมเนาะพี่น้องเนาะขั้นมากระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางตำลาวชุดเน้นๆของอาจารย์คมเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนดินแผ่นฟ้าตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะ บนดินแผ่นฟ้ารูดสามว่าสั่นค่ะพี่น้องคะรูดสามเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าชุดวินกะสิมีสองตัวมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์แปด สองสาม สองแปด และสามแปดจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะอันนี้ตำลาวของแม่สุรีเนาะค่ะแม่สุรีเราบอกว่างวดนี้รูดศูนย์ว่าสั่นพี่น้องศูนย์มาแห้งมื้อนี้เนาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เอ่อสี่ตัวเพิ่นหนึ่งเก้าศูนย์สองว่าซั่นพี่น้องในใจเน้นๆก็คือศูนย์สองเนาะจ้ะระวังศูนย์ศูนย์ว่าซั่นแม่สุรีแล้วว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะหนุ่มเฮงมุกดาหารไหมาจังสี่พี่น้องคะเราบอกว่ารูดเจ็ดกับแปดเนาะจ้ะรูดเจ็ดกับแปดก็มีเก้าเจ็ด เจ็ดหก สี่เจ็ด สามเจ็ด เจ็ดห้า เก้าแปด แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า สี่แปดอ่าสามตัวเน้นๆก็คือสี่เจ็ดแปดเนาะจ้ะแล้วก็เจ็ดแปดและเจ็ดหกอันนี้คือแนวทางหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินลุงนินแบบเขียนบ่มีเนาะพี่น้องงวดที่แล้วลุงนินแบบแบบเขียนเข่าเนาะจ้ะอ่าเพิ่นมาบอกว่าลุงนินเราบอกว่าเด่นสามกับเก้าเนาะงวดนี้เนาะ อ่าสามเก้าแปด หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าสาม สองตัวก็มีศูนย์สอง หนึ่งสาม ห้าสาม แปดสาม เก้าสามและเก้าแปดถ้าเบิ้ลก็สิเป็นสามสามตัวเดียวว่าซั่นเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของลุงนินสายซิงเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางลุงนินสายซิงแคปหน้าจอจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอรัชนกเราบ่มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะอาจารย์ท่านอื่นไปก่อนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมายมแดงเนาะพี่น้องแอดมายมแดงงวดที่แล้วเข่าเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่ารูดหาพี่น้องค่ะสองสอง สองห้า สามห้าและหกห้าเน้นๆคือศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะสามตัวคือสองศูนย์ห้า สองหกห้า สี่ตัวคือสองสองศูนย์ห้าถ้างั้นก็จะเน้นสองสองเนาะพี่น้องเนาะเน้นสองสองข้างล่างเด้อพี่น้องข้างล่างเพิ่นเน้นสองสองข้างบนเน้นศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือแนวทางของแอดมะยมแดงงวดที่แล้วเข่าเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามเล่ามือนี้เด่นศูนย์กับห้าเนาะจ้ะสามตัวมีแปดศูนย์แปด แปดห้าแปดอ่าสองตัวเพิ่นศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าสาม ห้าห้าและห้าแปดตามลาววันนี้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายวสันจ่าอาจารย์นี่ก็มาทุกมือเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ เจ็ดหกศูนย์สามวสันสี่ตัวเพิ่นเนาะจ้ะสองตัวมีศูนย์สาม เจ็ดหก ศูนย์หกเน้นๆคือศูนย์สามวสันจากแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อแนวทางของแอดประชาวสันตำเล่ามื้อนี้สู่เอ่อวิ่งสามเนาะจ้ามีสามศูนย์ตัวเดียวเน้นๆเลยรูดสามเนาะจ้ะสามศูนย์เน้นๆค่ะแนวทางของอาจารย์ประชาเนาะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ช้างเนาะค่ะอาจารย์ช้างเพิ่นบอกว่ารูดเจ็ดเนาะมื้อนี้เนาะเจ็ดสาม ห้าเจ็ดและศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดหก เก้าเจ็ดหกว่าสั่นจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคันมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอด อี คิว เนาะจ้าหรือว่าคนคอหวยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะมื้อนี้รูดศูนย์ว่าซั่นเน้นๆศูนย์สองกับศูนย์สี่ตัวรองศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สี่สอง หกสอง และหนึ่งสองจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ อาจารย์ธนศักดิ์กับเขาดีค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นให้มารูดศูนย์กับสองเนาะจ้ามีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้าและสามหกอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะพี่น้อง ผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์แคปหน้าจอเลยเอาไปคัดเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมักตัวใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์สมัยเนาะจ้ะ อาจารย์สมัยงวดที่แล้วเกือบเข้าสามตัวเนาะจ้าเพิ่นให้สองหนึ่งศูนย์ออกสองออกสามหนึ่งศูนย์เนาะจ้ะเฮามาตามต่อพี่น้องคะงวดนี้แอดสมัยเราให้มาเนาะจ้ะตามลาววันนี้เนาะ เพิ่นบอกว่าหนึ่งสอง หนึ่งสามเน้นๆสองสาม สามสอง สามตัวคือหนึ่งสองสามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่า ตกกันเพิ่นสิเป็นหนึ่งหนึ่ง สองสอง สามสามเลขเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางได้อันนี้คือแนวทางของอาจารย์สมัยกะ มักตัวใดกะพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้าว่าจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะยายไพกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์หลายๆเนาะค่ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะยายไพกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า